เกรงใจหมด ใช่เหรอ
ท่านครับผมจะขออนุญาต รายงานสถานการณ์นะครับก็คงจะมี
ทีนี้ เดี๋ยวรายละเอียดในการที่มาอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีวิธีการป้องกันที่ มีอยู่ในมือเนี่ยก็คือตรวจด้วย ATK เนี่ยพบแล้วทั้งหมดเนี่ย 1,559 คนนะครับ รายงานหรือแถลงให้ทุกท่านได้ทราบในแต่ละประเด็นแต่ผมเรียนเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างทำงานของคณะกรรมการโรคติดต่อและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ ผู้ที่ อาการมากเนี่ย น้อยมากเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าที่จะต้องเอามารักษาที่โรงพยาบาลรายเดียวเท่านั้นเอง เพราะว่าณขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขให้นโยบายชัดเจนว่าตรวจ ATK เจอก็ให้ยาได้เลย
ได้รายงานเนี่ย เราตรวจนะครับ ATK ทั้งหมดเนี่ย 2,190 รายนะครับคือมัน2 วันเนาะนะครับ ซึ่ง เป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยด้วยแล้วก็ผู้ที่เป็นผลลบด้วยนะครับเนาะ อนุมานว่าติดเชื้อทั้งหมดนะครับนะก็ได้
ท่านก็เพิ่งย้ายมาไม่นานนะครับท่านมงคลจันทจร ก็จะได้